สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ PS Smoothie นะครับ กับ training นี้นะครับก็คือ 5 เคล็ดลับไม่มีใครบอกคุณนะครับ สูตรลดความอ้วนเห็นผลภายใน 7 วันนะครับ ผมได้ลองผิดลองถูกมามากกว่า 3 ปีในการลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมค้นพบนะครับเคล็ดลับเพียงไม่กี่ข้อทำให้เราลดน้ำหนักเนี่ยได้เร็วขึ้นถึง 3 เท่าด้วยกันนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ อันแรกเลยนะครับ เกี่ยวเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะครับ ให้เราเลี่ยงกินคาร์โบไฮเดรตสีขาวนะครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ดีต่อสุขภาพกับกลุ่มที่ไม่ดีนะครับ เขาเรียกว่า simple carbohydrate กับ complex carbohydrate นะครับ ให้เราเห็นภาพง่ายๆนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเลือกกิน อย่างขนมปังเนี่ย ถ้าเรากินพวกโฮลวีตหรือขนมปังที่ เกี่ยวเป็นธัญพืชมากๆ จะดีกว่าไปกินขนมปังสีขาวๆนะครับ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับ ในรูปแบบของขนมปังสีขาวเนี่ย มันไม่ทำให้เราลดน้ำหนักได้เลยนะครับ มีแต่จะทำให้อ้วนขึ้นนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันได้แคลอรี่แตกต่างกัน อันนี้คือเราไม่คำนึงถึงเรื่องแคลอรี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผักใบเขียวนะครับ อันนี้คือคนทั่วไปจะเข้าใจว่าโอเคมันดีต่อสุขภาพนะครับ ถ้าเปรียบเทียบผักใบเขียวกับ น้ำเป๊ปซี่หรือน้ำโค้กอันนี้คือเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลี่ยงได้ก็คือเราเลี่ยงกินอาหารที่มาจากธรรมชาติจะเยอะกว่านะครับ ผักใบเขียวผลไม้นะครับ เลี่ยงกินพวกน้ำอัดลมทอฟฟี่นะครับ ขนมหวานนะครับที่แปรรูปนะครับ อันนั้นคือเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ ซึ่ง กินไปแล้วมีแต่จะเพิ่มความอ้วนนะครับ มันกินอิ่มเหมือนกันแต่มันไม่ได้ช่วยเราในการลดน้ำหนักเลยนะครับ อันนี้อย่างตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าคาร์โบไฮเดรตที่ดีอย่างเช่นพวกผักนะครับ ที่ไม่ดีก็เช่นโซดานะครับ น้ำอัดลมนะครับ ทางด้าน ผลไม้ผักใบเขียวนะครับ อย่างเราอยู่เมืองไทยนะครับ อย่างเส้นนะครับก๋วยเตี๋ยวสีขาว ข้าวสีขาวนั่นคือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่สะสมถ้าเป็นไปได้นะครับ กินให้น้อยที่สุดนะครับ หรือลดปริมาณการกินข้าวหรือกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสีขาวลงนะครับ พวกนั้นนะครับ ก็ทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้นะครับ เป็นกลยุทธ์นะครับ เล็กๆนะครับ แต่สามารถทำให้ได้ผลและอีกอย่างหนึ่งนะครับ การกินพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ เช่นขนมปังสีขาวไอศครีมนะครับ คอนเฟลกอย่างอาหารเช้าหรือน้ำอัดลมเนี่ยจะทำให้กลูโคสนะครับ ระดับฮอร์โมนในร่างกายนะครับ กลูโคสตรงนี้เนี่ยมีผลต่อการลดไขมัน burn ไขมันในร่างกายสูงขึ้น แต่ถ้าเรากินพวกอาหารซึ่งคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับ มีคาร์โบไฮเดรตที่ดีๆนะครับ เช่นถั่วนะครับ ถั่วเขียวถั่วแดงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้กลูโคสเนี่ยต่ำลงนะครับ ตรงนี้มีผลต่อการลดหนักได้เหมือนกันนะครับ ถัดไปหัวข้อที่2นะครับก็คือไม่กินน้ำหวานหรือน้ำผลไม้สำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมแนะนำให้เลี่ยงก็คือว่าเพราะว่าน้ำหวานเนี่ยก็คือเพิ่มระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ และผลไม้สำเร็จรูปปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็มี ผสมน้ำตาลแม้ว่าจะเป็นผลไม้ 100% ก็เถอะนะครับ เขาก็ผสมน้ำตาลเข้าไปทำให้เราเนี่ยเหมือนเราฉีดน้ำตาลเนี่ยเข้าไปสู่กระแสเลือดเข้าสู่ร่างกายเนี่ยทางอ้อมนะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามที่แนะนำจะเห็นผลลัพธ์ไวขึ้นถึง 3 เท่า ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้วิธีไหนในการลดน้ำหนักอยู่ก็ตามนะครับ แล้วก็ หัวข้อถัดไปก็คือกินมื้อย่อยซ้ำๆกันนะครับ เราอาจจะกินปกติเรากินเช้ากลางวันเย็นคนทั่วไปคือ 3 มื้อนะครับ ถ้าเราลองปรับดูนะครับ การกินมื้อย่อยนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ลดการกินอาหารจุกจิกนะครับ อาจจะกิน 4 มื้อ 5 มื้อก็ได้นะครับ ค่อยๆกินเป็นมื้อย่อยซ้ำๆกันนะครับ ให้ร่างกายเนี่ยปรับสภาพนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อเราไม่กินจุกจิกนะครับ เราก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้ง่ายๆนะครับ ถัดไปคือไม่กินผลไม้นะครับ อันนี้คือเป็น สิ่งที่คนทั่วไปอาจจะเห็นแย้งแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเรางดผลไม้นะครับ ลองทำดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ ตรงนี้เนี่ย7วันเห็นผลเลยนะครับ ถ้าเราเอาหลักการตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ไปใช้เนี่ย5ข้อตรงเนี้ย7วันผมสามารถลดน้ำหนักได้คือ 5 กิโลกรัมนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ แค่ กฎพื้นฐานเนี่ยนะครับ ไม่กี่ข้อ ผลไม้สดก็มีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ร่างกายของเราคนเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องการน้ำตาลมากขนาดนั้น แต่ในยุคปัจจุบันเรามีอาหารการกินที่สะดวกสบายยุค 4G นะครับ ทำให้เรากินมากเกินไป ทำให้เราอ้วนโดยที่เราไม่ทันยับยั้งชั่งตัวนะครับ แต่ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้ง 4 ข้อที่ผ่านมานะครับ จะขาดข้อ 5 ไปไม่ได้เลย ผมเพิ่มไป 1 ข้อคือ cheat day คือตามใจปาก 1 วัน เพื่อนๆอยากจะกินอาหารมันอาหารทอดผลไม้นะครับ จด list รายการแล้วก็เก็บไว้กินวันนี้นะครับ เลือกอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ 1 วันกับครอบครัวนะครับ เราสามารถกินได้ 1 วัน ตรงนี้เนี่ยนะครับ กลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยก็คือปกติเรากินที่อาหารที่อยู่ในควบคุมอยู่ในกฎเหล็กมาถึง 6 วัน ถ้าเรากินตามใจ 1 วันนะครับ ร่างกายเกี่ยวกับระบบเมตาบอลิซึมนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เผาผลาญไขมันได้มากขึ้นเนี่ยถึง 30% ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นงานทดลองของฝรั่งนะครับ ซึ่งก็ได้ผล ผมทดลองใช้แล้วก็ได้ผลอย่างมากๆเลยนะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เคล็ดลับทั้ง 5 ข้อนี้จะทำให้เพื่อนลดน้ำหนักได้ไวขึ้นถึง 3 เท่าด้วยกันนะครับ ถัดไปถ้าเพื่อนๆฟังวิดีโอนี้อยู่นะครับยังไม่ได้รับในส่วนของ CD นะครับเคล็ดลับวิธีลดน้ำหนักหลังคลอด 20 กิโลกรัมซึ่งผมนะครับจัดทำในส่วนของคอร์สออนไลน์ขึ้นมาปกติก็คือจำหน่ายผ่านเว็บไซต์มีมูลค่า 1,700 บาทแต่วันนี้นะครับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ถ้าใครยังไม่ได้รับนะครับใช้สิทธิ์ตรงนี้ซะนะครับสิทธิ์เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสามารถกรอกในส่วนของข้อมูลไปที่เว็บไซต์นะครับที่โชว์อยู่นะครับไปขอรับด้วยตนเองกรอกชื่ออีเมลนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งให้ทางอีเมลเรียนรู้กันทันทีได้เลยนะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในเทรนนิ่งนะครับครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ